내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너. 네 거인 듯 내 거 아닌 네 거 같은 나.
เอาละค่ะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะสปอยเหมือนเดิมวันนี้ก็จะเป็นสปอยแบบว่า นึกเองพากเองอะไรอย่างงี้ แต่ว่าก็จะมีรูปเหมือนกัน แต่ว่าก็จะเป็นรูปของตอนอื่นไม่ใช่ตอนนี้นะคะ ก็มันก็ไม่มีอยู่ในดาบพิฆาตอสูรจริงๆนั่นแหละ ก็เรื่องที่เราจะมาสปอยวันนี้นั่นคือเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นเองวู้ฮู้ งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มสปอยเรื่องดาบพิฆาตอสูรหรือคิมิสึโนะไยบะกันเลย โอเคค่ะ ภาพก็จะตัดมาที่ชิโนบุจังของเรานะคะ ชิโนบุเนี่ยก็ได้นั่งคิดว่าทำไมแขนแล้วก็ขาแถมยังมือของข้าถึงได้เล็กขนาดนี้ ข้าต้องการ แขนที่มันแข็งแรง มากกว่านี้ ทันใดนั้นคิบุสจิมุซันก็ได้โผล่หางออกมา ถือว่าเป็นการโผล่ที่ดีที่สุดของเสาหลักครบรอบ แต่ชิโนบุนั้นก็คิดในใจตนเองว่าตัวเองนั้นไม่สามารถสู้ได้แน่นอน คิบุสจิก็บอกกับชิโนบุจังว่ายอมแพ้เถอะ แต่ว่าชิโนบุจังเธอนั้นก็ไม่ยอมแต่อย่างใด เพราะเธอนั้นจะทำหน้าที่เสาหลักให้ดีที่สุด เหมือนกับเคียวจิ จูโร่ที่เคย ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้ว จากนั้นเธอก็ได้ไม่พูดอะไร ตั้งรอ ตั้งรับการโจมตีของคิบุสจิมุซันอย่างเดียว เธอนั้นก็ได้พูดในใจตัวเองว่า ถึงแม้เธอนั้นจะไม่สามารถสู้กับคิบุสจิมุซันได้ แต่เธอก็บอกว่า เธอนั้นขอแค่สามารถยื้ออะไรคิบุสจิไม่ให้ไปถึงฐานทัพได้ก็พอ จากนั้นเธอก็ได้เข้าต่อสู้กับคิบุสจิมุซัน เธอได้เตรียมตั้งรับอย่างดีที่สุดแล้ว แต่เธอก็ไม่สามารถทำลายคิบุสจิมุซันได้เลย เธอจึงใช้ขบวนท่าที่สอง ระบำผีเสื้อหยอกเย้าของเธอนั่นเอง เธอนั้นได้เข้าโจมตีคิบุสจิมุซันด้วยท่าที่เธอถนัดที่สุด นั่นก็คือขบวนท่าที่สอง บานแมลงขบวนท่าที่สองระบำผีเสื้อหยอกเย้า แต่เธอนั้นกลับเป็นคนที่บาดเจ็บซะเอง เพราะเธอไม่สามารถที่จะทำอะไรคิบุสจิมุซันได้เลย ทำบาดแผลเขาได้เพียงแค่ รอยฝุ่นที่อยู่บนไหล่ของเขาเท่านั้น เธอจึงเศร้าเป็นอย่างมาก คิบุสจิมุซันก็ได้บอกเธอว่า ให้เธอเนี่ยมาเป็นอสูรกับเขา เพราะเธออาจจะสามารถที่จะแข็งแกร่ง แล้วก็สามารถที่จะฟื้นฟูร่างกายของตนเอง ให้ตนเองนั้นสามารถที่จะฟันคอ ของนักล่าอสูรที่เธอใฝ่ฝันได้ แต่ชิโนบุจังนั้นก็ตอบกลับไปว่า เธอไม่ต้องการ เพราะเธอนั้นต้องการเพียงแค่ว่า เธอร่างกายที่จะแข็งแกร่งเท่านั้น แล้วเธอก็ยังไม่ได้พูดเลยว่า เธอต้องการที่จะสังหารอสูรด้วยท่าทีที่ทำแบบนั้น แต่เธอนั้นก็ไม่ได้ทันที่จะได้พูดอะไรออกไปนอกจากนั้น คิบุสึจิมุซันก็วาร์ปมาข้างหลังของเธอ และให้มอบเลือดให้กับเธอ หลังจากนั้นเธอก็ได้กลายเป็นอสูรอย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งคิบุสึจินั้นได้แต่งตั้งให้เธอนั้นได้เป็น อสูรข้างขึ้น อสูรข้างขึ้นที่ 5 นั่นเอง เธอนั้นก็ได้บอกคิบุสึจิไปว่า เธอนั้นไม่ต้องการ แต่แน่นอนว่าเธอยังไม่ลืมความทรงจำทั้งหลายของเธอ แต่ก็นะอย่างที่บอกไปแค่ความทรงจำบางส่วน เพราะฉะนั้นนั่น น่ะเธอจำได้แค่ 5 ความทรงจำเท่านั้น ความทรงจำแรกก็เป็นความทรงจำของ นั่นก็คือความทรงจำของพี่สาวของเธอ หรือเรียกได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างพี่สาวกับน้องสาว พี่สาวเธอนั้นมีชื่อว่า โคโจคานาเอะ พี่สาวของเธอนั้นคอยช่วยเธอมาตลอด จนกระทั่งพี่สาวเธอนั้นได้ตาย ก่อนที่พี่สาวเธอจะตายนั้น เธอยังจำได้แม่นมากๆ ว่าอสูรตนไหนที่ฆ่าพี่สาวของเธอ และยังจำได้อีกว่าพี่สาวเธอบอกอะไรบ้างก่อนตาย พี่สาวเธอ เธอจำได้ทุกอย่างที่เคยอยู่ร่วมกับพี่สาว เธอนั้นมีความสุขมาก ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาที่น้อยนิดสำหรับเธอ ซึ่งจะบอกให้นะคะว่าคำที่พี่สาวโคโจคาเนะบอกเธอของบอกชิโนบุก่อนตายนั่นก็คือคำว่าอย่าพี่อย่าให้ชิโนบุยิ้มนะจ๊ะ และความทรงจำที่สองก็คือความทรงจำของครอบครัว นั่นก็คือ เธอนั้นรักพี่สาว ซึ่งมีชื่อว่าโคโจคาเนะ และรักคานาโอะที่มีชื่อว่าซึยุริคาโนะเธอรักทั้งสองคนมากๆ ถึงแม้เธอจะมีเวลาอยู่กับพี่ไม่นานนัก แต่สำหรับ คาโนะ คาโนะเป็นความหวังสุดท้ายของชิโนบุจัง ความหวังที่คาโนะนั้น จะขึ้นเป็นเสาหลักแทนเธอตอนที่เธอตาย เอาละค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
Love, love, love.